ยกอก อึ๊บ กระผมพันตำรวจโทประยุทธ์ลุ่งเป้า ผู้บังคับการ ผู้บังคับกองร้อยควบคุมฝูงชนกองร้อยที่1ตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก นำกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชนกองร้อยที่1และกองร้อยที่2ตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก จำนวนทั้งสิ้น310นาย มาเพื่อรอรับการตรวจสอบการฝึกบัดนี้พร้อมแล้วครับ
เป็นตะข่ายยิงแม่นนะเนี่ย ยิงยากยิงยากเลย เนี่ยอันนี้คอ
20และสายตรวจ เพื่อมาดำเนินการระงับเหตุและจับกุมนะครับ ศูนย์วิทยุสภ.องครักษ์ได้แจ้ง20และสายตรวจมาระงับเหตุเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ
พี่น้อง ไม่ต้องกลัว ในเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องกูกลับองครักษ์กูก็ไม่คุย พี่น้องระวังตัวนะครับถอยมา ถอยมาครับพี่น้องครับถอยมาระวังตัวเรามาจับพวกเรา
ยุทธวิธีการ
และออกจากที่ชุมนุมมิฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์พิเศษกับท่าน
ให้มึงถอยมา บอกให้มัน
พี่น้องครับกรุณาอย่าทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับ
ถอยมา
ต่อไปครับขั้นตอนที่2ของการปฏิบัติการอุปกรณ์พิเศษนะครับของหมวดที่2นะครับเราได้มีการแจ้งเตือนทั้งทางป้ายและการประกาศนะครับเมื่อใช้แก๊สแล้วจะมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการใช้แก๊สขณะนี้
ความรุนแรงเจ้าหน้าที่นะครับพี่น้อง
ก็ ที่ควบคุมการกลุ่มผู้ชุมนุมให้ออกขั้นตอนที่2ของการปฏิบัติการอุปกรณ์พิเศษนะครับของหมวดที่3นะครับ เราได้มีการแจ้งเตือนทั้งทางป้ายและการประกาศนะครับเมื่อใช้แก๊สแล้วจะมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการใช้แก๊สด้วย เพื่อ ผ่อนคลายกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับเราและวงจึง
รุนแรงนะครับ
ขั้นตอนต่อไปครับ
อย่าทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับ
เมื่อหลุดบุคคลโดนยิงจากปืนตะข่ายแล้วก็จะมีการออกไปจับกุมตามรูปแบบ UN ที่รับฝึกมานะครับ เป็นยุทธวิธีการจับกุมแบบ UN นะครับ
เราปล่อย ยังไงก็ไม่หลุด